นี่คือช่วงเวลาที่ทุกสายตาจับจ้อง ศึก ONE ลุมพินี 130 กำลังจะระเบิดความมันในวันศุกร์นี้ พร้อมกับการชั่งน้ำหนักและตรวจระดับน้ำในร่างกายที่สร้างความตื่นเต้นและคำถามมากมายอย่าพลาดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่จะทำให้แฟนมวยไทยทั่วโลกต้องใจเต้นแรง เพราะเราจะเดินหน้ารับชมความมันกันแบบไม่ขาดตอนศึก ONE ลุมพินี 130 https://www.onef.com/th/events/one-friday-fight-130/ ได้รวบรวมนักกีฬาชั้นนำจำนวน 24 คนจากทั่วโลกมาร่วมแลกหมัดและเตะอย่างดุเดือดเพื่อสาแก่ใจผู้ชมใน 195 ประเทศทั่วโลกการถ่ายทอดสดจะออกอากาศจาก สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนี้ โดยเริ่มคู่แรกในเวลา 19:30 น.นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นการแสดงพลังและทักษะที่ทุกคนควรติดตาม คู่เอกของรายการที่ทุกคนรอคอยคือการเผชิญหน้าระหว่าง นนทชัย จิตรเมืองนนท์ https://www.onef.com/th/athlete/nonthk-jitmueonon/ วัย 26 ปีจากชุมพร ซึ่งเป็นแชมป์จาก Road to ONE Thailand Season 2 https://www.onef.com/th/new/get-to-know-nonthk-road-to-one-thailand-2-ahead-of-his-debut-at-one-lumpinee-69/ และเขาลดพิกัดลงมาท้าทาย โซเนอร์เซน https://www.onef.com/th/athlete/soner-sen/ วัย 28 ปีจากตุรกีผู้มีหมัดอันตรายและเชี่ยวชาญในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท น้ำหนัก 135145 ปอนด์ กา ระต่อสู้ครั้งนี้คาดว่าจะเต็มไปด้วยแรงกดดันและทักษะระดับสูง ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์ที่ไม่แพ้กันคือ ซ่อนรัก แฟร์เท็กซ์ https://www.onef.com/th/athlete/sonr-fairtex/ วัย 28 ปีจากเมียนมาผู้มีเลือดเดือดและพลังรุนแรงท้าทาย ยามีน พีเค.แสนชัย https://www.onef.com/th/athlete/yamin-pk-senchai/ วัย 29 ปีจากชลบุรี ซึ่งมีมวยซ้ายเชิงและเทคนิคที่ยอดเยี่ยมเช่นกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอนด์ ไม่ว่าจะเป็นนักมวยคนไหนก็ต้องผ่านกระบวนการที่เข้มข้นเพื่อความยุติธรรมและปลอดภัย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้หรือมักมองข้าม ก่อนขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินีทุกนักกีฬาจะต้องผ่านการวัดระดับน้ำในร่างกายชั่งน้ำหนักและตรวจสุขภาพตามมาตรฐานที่เคร่งครัด เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขามีสุขภาพแข็งแรงและแข่งขันได้อย่างปลอดภัยความสำคัญของเรื่องนี้สูงสุด เพราะการต่อสู้แบบนี้ไม่ใช่แค่การแสดงแต่ยังต้องป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการขาดน้ำหรือน้ำหนักที่ไม่เหมาะสมหากมีใครไม่ผ่านการชั่งน้ำหนักหรือวัดระดับน้ำจะมีการเจรจาตกลงเรื่องการชดเชยค่าเงินเพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ โดยคำนึงถึงความยุติธรรมและความปลอดภัยเป็นหลัก แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสงสัย การชดเชยเงินแบบนี้ถือว่ายุติธรรมหรือไม่ มันอาจเป็นทางออกที่ดีแต่บางคนอาจเห็นว่าเป็นการให้โอกาสที่ไม่สมดุล คุณคิดอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่ศึก ONE ลุมพินี 130 จะเปิดฉากในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนี้เวลา 19:30 น.เป็นต้นไปเรามีผลการชั่งน้ำหนักของนักกีฬาทุกคนมาฝากเพื่อให้คุณเตรียมตัวรับชมได้อย่างเต็มที่มาดูรายละเอียดกันเลย คู่เอกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอเศร้า นนทชัย จิตรเมืองนนท์ชั่งได้ 144.6 ปอ โซเนอร์ เซนชั่งได้ 144.2 ปอ คู่รองมวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอเศร้า ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ชั่งได้ 115 ปอ สไลด์ทานคีเชนชั่งได้ 113.6 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอเศร้า ลำน้ำโขง BS มวยไทยชั่งได้ 139.8 ปอ ชาติมังกรช5พยัคฆ์ชั่งได้ 139 ปอ มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอเศร้า ตีใหญ่ทีเด็ด 99 ชั่งได้ 117.8 ปอ สิงห์ดำกาแฟโฟกัสชั่งได้ 118 ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอเศร้า ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ชั่งได้ 113 ปอ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีชั่งได้ 114.6 ปอ หมายเหตุที่น่าสนใจและอาจจุดประกายการถกเถียง ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีไม่สามารถทำน้ำหนักให้ตรงกับพิกัดรุ่นอะตอมเวทจึงตกลงจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์และทั้งคู่เห็นพ้องที่จะแข่งขันต่อไปนี่อาจเป็นเรื่องปกติในวงการแต่บางคนอาจถามว่ามันส่งผลต่อความเป็นธรรมในการต่อสู้หรือไม่ คุณเห็นด้วยกับระบบนี้หรือไม่ มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอเศร้า ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรชั่งได้ 124 ปอ ฟ้ามงคลสอโชคมีชัยชั่งได้ 125.2 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอเศร้า ซ่อนรัก แฟร์เท็กซ์ชั่งได้ 136.8 ปอ ยามีน พีเค.แสนชัยชั่งได้ 136.8 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอเศร้า เดชวลิตซิ้วมวยไทยชั่งได้ 146 ปอ อีวานบาเดียนชั่งได้ 142.8 ปอ อีกจุดที่อาจสร้างความเห็นต่าง เดชวลิตซิ้วมวยไทยชั่งน้ำหนักเกินพิกัดรุ่นแบนตัมเวทจึงยอมจ่ายค่าชดเชยให้อีวานบาเดียนและทั้งคู่ตกลงแข่งต่อการชดเชยแบบนี้ช่วยให้กีฬาเดินหน้าต่อแต่บางคนอาจมองว่ามันลดความเข้มข้นของกฎกติกามันเป็นการแก้ไขที่ฉลาดหรือเป็นการประนีประนอมที่ไม่ดี คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท 115125 ปอเศร้า เพชรสยามจังหวัดพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ชั่งได้ 121.6 ปอ ริวกิมัสดะชั่งได้ 121.4 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอเศร้า แสนศักดิ์ซุปเปอร์เกินจรูนศักดิ์ชั่งได้ 143.8 ปอ ลีนุตบีลันเดอร์ชั่งได้ 144.8 ปอ มวยไทยรุ่นไลท์เวท 155170 ปอเศร้า ไททัศน์พรอกเตอร์ชั่งได้ 168.8 ปอ หลิวฉวนชั่งได้ 170 ปอ คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอเวท 115125 ปอเซา อันฟีลินชั่งได้ 124 ปอ โชมาโอกุมุระชั่งได้ 123.8 ปอ สรุปแล้วศึก ONE ลุมพินี 130 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนี้แฟนมวยไทยชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมได้ผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์ https://www.thaiticketmajor.com/sport/one-lumpinee-2025.html โดยเริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.และรับชมทางช่องต่างๆได้ดังนี้ ช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น. Facebook ONE Championship Thailand https://www.facebook.com/onechampionship เริ่ม 19:30 น. YouTube ONE Championship https://www.youtube.com/championship บางประเทศ เริ่ม 19:30 น. watch.onef.com https://l.facebook.com/l.php ?u เท่ากับ http %3a %2f %2f watch.onef.com 2f 3 f คลิก3 d w 3 k f p 1 j j q j w g b c e t 6 s 85กิน d j t 5 q j d 9 0 h 37 v 6 q HS 05 KHW 2 B 5 PDY 68 PDQ 97 DW 4 N 0 Top นักดาวเคสควายเทอร์ 1 Z 84 แพม P 90 QK H Z 9 U B 1 B 0 นิกไม 8 M C 7 S 2 K 79 W T U K F บางประเทศ เริ่ม 19:30 น.ตอนนี้คุณได้ทราบทุกอย่างแล้ว แต่ยังมีคำถามสำคัญที่อยากให้คิด การชดเชยน้ำหนักในกรณีแบบนี้ถือว่ามีความยุติธรรมเพียงพอหรือไม่ มันช่วยให้กีฬามวยไทยก้าวหน้าหรือเป็นอุปสรรคต่อความเข้มข้นของการแข่งขัน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกเราว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับระบบนี้ เราต้องการฟังเสียงจากคุณ